ป่าช้าเรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในป่าช้าสี่เรื่องยังไงบ้างคะ
เรามาในคอนเซ็ปต์หนีตายท้าตายโกงตายแล้วก็เพื่อนตายครับ เป็นเรื่องราวของ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่าช้าทั้ง4แบบครับแล้วก็มีเรื่องของความผูกพันเรื่องของครอบครัวเรื่องของคู่รักเรื่องของพี่น้องแล้วก็เรื่องของเพื่อนครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่มีรวมครบทุกอรรถรสในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ
ก็คือเป็นทั้งหมดสี่เรื่อง
4เรื่องครับ
เริ่มที่เรื่องพี่ไมค์ก่อนเลย
เรื่องผมก็จะเป็นเรื่องของน้องๆเรื่องวัยเด็กนะครับเรื่องเกี่ยวกับน้องต้องตาที่หายตัวไปแล้วพวกนี้ก็ไปตามสืบเรื่องคดีของต้องตาอะไรเงี้ยครับของผมจะเป็นออกแนว comedy จะเป็น แนวเด็กที่มีความสยองแบบปนน่ารักครับผมแบบปนน่ารักครับ
ในข่าวของพี่ไมค์ก็คือถ่ายสถานที่จริงเลยใช่ไหมคะเป็นป่าช้าจริงเป็นลายเส้นของเราเลย
ครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากตอนพี่นาคด้วยครับที่เราถ่ายป่าช้าจริงแล้วก็เลยเอาป่าช้าเนี้ยกลับมาถ่ายอีกครั้งนึง ซึ่งเป็นป่าช้าจริงๆเลย
เป็น location เดียวกับพี่นาคใช่ไหมคะ
เด็กๆก็ไปลุยป่าช้าจริงเลย อะไรนะครับ
เป็น location เดียวกับพี่นาค
ใช่
อีกเรื่องที่เหลือสามเรื่องค่ะไป
พี่เต๊พี่เต๊
ครับ
พี่เต๊กำกับเรื่องอะไร
ในเรื่อง
ผมกำกับเรื่อง Miracle ครับก็เป็น part หนึ่งของสี่ป่าช้าเหมือนกันครับก็จะมีน้องอัพแล้วก็น้องพิมพ์ครับผม
ค่ะเรื่องของพี่เดชมีความน่าสนใจยังไงบ้าง
ก็เรื่องของผมก็มีความน่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าความตายในรูปแบบหนึ่งที่ถูกเล่าในป่าช้า ที่อาจจะมีความผูกพันเกี่ยวกับความเชื่อบางอย่างแล้วก็ที่สำคัญคือผมคิดว่าคนหลายคนต้องการปาฏิหาริย์แต่ว่าสำคัญสุดคือปาฏิหาริย์ ที่เกิดขึ้น มันอาจไม่ได้มาเป็นรูปแบบของสิ่งที่ดีก็ได้ก็ คงเรื่องประมาณนี้อยากรู้มากนี้ก็ต้องไปดูเอาเองครับผม
การกำกับหนังผีครั้งแรกของพี่เต๊กเลยไหมคะ
ครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นภาพยนตร์ เรื่องนี้นะว่าเป็นเรื่องแรกจริงๆครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับพี่ไม้ด้วยแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสทำเรื่องนี้เพราะว่า ผมคิดว่ามีคนหลายคนที่อยากจะเห็นความแตกต่างนะครับในเรื่องความกลัวของป่าช้าที่ต่างกันไปแล้วก็ เราได้มีโอกาสนำเสนอความกลัวที่ อย่างที่พี่ไม้บอกครับมันมีความเป็นเพื่อนมีครอบครัวนะครับมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างของผมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวข้องกับครอบครัวที่เพิ่งเริ่มตั้งต้นชีวิตขึ้นมานะครับแต่ว่าพอมันไปผูกพันอะไรที่เกี่ยวข้องกับป่าช้าแล้วก็ความตายเนี่ยมันกลายเป็น จากเรื่องที่ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมันถูกขยายใหญ่โตจากเหตุการณ์เล็กๆไปทั้งหมดเลยครับ
เรื่อง
ครับ
ชื่อว่าเรื่องอะไร
ชื่อเรื่องว่าที่ชอบที่ชอบนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์อยู่คำว่าหนีตาย โดยตัวละครหลักก็คือมันก็คือเรื่องของพี่น้องสองคนก็คือน้องเบกกี้แล้วก็น้องนีน่านะครับที่สองคนพี่น้องที่หนีคนร้ายครับแต่ว่าหลงเข้ามาอยู่ในป่าช้าที่เต็มไปด้วยผีตายโหงนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสถานการณ์ของการพยายามเอาตัวรอด จากคืนนี้ให้ได้คืนที่มีทั้งคนร้ายและมีผีร้ายไล่ล่าทั้งคู่ครับ
ค่ะกิมมิคที่แฟนๆจะได้เห็นที่แตกต่างจากสองเรื่องแรกสำหรับเรื่องนี้คืออะไรที่มันพิเศษ
คือ คือความพิเศษของเรื่องนี้คือความต่างแล้วกันเนาะมันคือ ตัวละครเราหนีทั้งคนหนีทั้งผีในที่เดียวกัน
ค่ะ
การเอาตัวรอดก็คือแค่ข้ามคืนเท่านั้นเองครับเรื่องราวมันก็เลยเป็นเรื่องของการ เอาชีวิตรอดให้ได้ของสองพี่น้อง
เรื่องสุดท้าย
ครับของผมกำกับตอนยินนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครับที่ถูก เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครับที่ถูกปีศาจร้ายยินกำลังคุกคามอยู่ พระเอกก็เลยต้อง ต่อสู้เพื่อปกป้องรักษาครอบครัวเขาไว้ครับ
มันเหมือนมีเกี่ยวกับศาสนา
ก็นิดหน่อยครับแต่ว่าต้องไปดูในหนังครับ
จะมาเกี่ยวโยงยังไงกับป่าช้าอันนี้หลายคนแบบอุ้ยมันจะมาเชื่อมกันได้ยังไง
ก็มันเป็นพิธีกรรมของพิธีฝังศพอะไรของศาสนาครับ
สำหรับเรื่องนี้ท้าทายความสามารถของผู้กำกับยังไงบ้าง
ก็มันเป็น หนังผีที่ไม่เชิงเป็นผีมากครับมันเรื่องของการต่อสู้กับปีศาจ
ในเรื่องเองใครเล่นในเรื่องของพี่คะ
พี่เจ๋งครับ
พี่เจ๋ง
พี่เจ๋งก็น้องมิมี่ครับ ครับ ก็ตามที่เห็นตัวอย่าง
นักแสดงนะคะนักแสดง มีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นกับพี่เจ๋ง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
ก็ สนุกดีค่ะ เรื่องนี้ มีหลายอารมณ์มากเลยค่ะ มีทั้ง ครอบครัวแล้วก็เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวค่ะ ก็มีทั้ง ดุเดือดสะใจรับรองมันแน่นอนค่ะ เพราะพี่เจ๋งต่อยผีน่วมเลยค่ะ
ได้แล้ว spoil ใช่ไหมคะ
ในตัวอย่างเลยค่ะ
โอเคมาที่เรื่องของครับครับบ้างครับเล่นกับ
ก็อย่างที่พี่เต้ได้บอกไปนะครับผม
แค่นั้นเลยเหรอ
อย่างที่พี่เต้ได้บอกไปครับผมก็ ผมว่าเป็นสำหรับเรื่องนี้มันมีความเข้มข้นที่ น่าจะเข้มข้นมากๆจริงๆ คือดูเรารู้สึกว่า อยากให้ทุกคนแบบรู้สึก intense แล้วก็อินไปกับมันมากๆด้วยครับผมก็ ฝากทุกคนไว้ด้วยครับผมวันที่ 10นะครับผม
มีเรื่องมีพิมพ์ด้วย
พี่ขวัญด้วยครับผม
พี่ขวัญด้วย
พี่ขวัญด้วยครับ
น้องพิมพ์ก่อน
ได้ได้ค่ะ
ค่ะก็ ในเรื่องจะเป็น พูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์แต่บางทีปาฏิหาริย์ที่เรา ได้ขอไปอ่ะอย่างที่พี่เตบอกว่า มันไม่ได้กลับมาด้วย ด้านอาจจะไม่ได้กลับมาด้วยด้านขาวหรือด้านดำอาจจะเป็นด้านเทาที่สะท้อนจิตใจมนุษย์อีกทีอะค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันมันมีความ เป็นหนังอีกสไตล์ที่ หนูว่ามันไม่ค่อยเห็นในไทยที่แบบว่าสื่อสารออกมาด้วยการแบบ symbol ไว้เยอะขนาดนี้ใช่
พี่ขวัญ
พี่ขวัญก็เรื่องนี้ก็เป็นแม่ของน้องอัพค่ะ
ตอนแรกให้พี่ขวัญเป็นน้องสาวครับแต่ว่า
ดีไม่ได้เป็นยายค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็จะมีหลากหลายอารมณ์นะคะ แต่ที่แน่ๆคือคนดูแบบว่าต้องเตรียมจิตให้แข็งๆไว้ค่ะ
สำหรับพี่ขวัญเองขอโทษนะคะเล่นบทแม่มาหลายเรื่องบทเรื่องนี้เองมัน แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไง
แตกต่าง
เรายังไงบ้าง
แตกต่างเพราะว่าหนึ่งเป็นหนังผีนะคะ แล้วก็ได้เป็นแม่ของน้องอัพด้วยค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกสนุกในการทำงานมาร่วมงานภาพยนตร์ของกับไฟสตาร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่น้องๆหนูๆเด็กๆเด็กๆ
หน้า
คุณ
เจ้าคุณเรื่องคุณ
แล้วคุณเล่นเรื่องกับพี่ไมค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง บทบาทคุณในเรื่องเป็นไงบ้าง character
ก็จะเป็น สมรักครับเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนต้องตาครับ แล้วต้องตาเขาก็ แบบ เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็เลยต้องไปแบบสืบสวนเลย ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอาไปดูที่หนังดีกว่าครับใช่ต้องไปดูกันที่หนังนะครับ
ก็คือเด็กๆทั้งหมดคืออยู่ในเรื่องพี่ไมค์หมดเลยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างคะพี่ไมค์กำกับเด็ก
สนุกครับสนุก ก็กลับไปก็กลับไปเพราะน้องๆเก่งครับเขาน่ารักอะไรเงี้ยแล้วบางอย่างเขาก็จะมี energy ของการเอาไว้ช่วยด้วยอะไรเงี้ยเวลาเขาอินแล้วเขาก็สนุกด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกครับ
ด้วยความที่แค่ขนาด ผู้ใหญ่ยังกลัวในเรื่องความของเรื่องผีแก๊งเด็กๆต้องเราเป่าขลุ่ยกันยังไงบ้างคะ
กลัวครับรับรองโลงแตก ป่าช้าแตกแน่นอนครับต้องตามป่าช้าแตก
เด็กๆกลัวไหมลูกตอนถ่ายทำ
กลัวกลัวครับป่าช้าจริง
แล้วทำไงไม่ให้กลัวข่มใจตัวเองยังไง
อ๋อก็มีพระอยู่ครับ
ได้เหรอแม่ได้พ่อได้
นะครับความดีผมก็เลย ครับ ผมก็เลย ไม่ต้องกลัวหรอก
ตอนที่เราถ่ายในป่าช้ามันมีเหตุการณ์อะไรบ้าง
ใคร
ก็ ผมจะไหว้อยู่แล้วครับจะไหว้จะขออะไรเงี้ยครับผมก็จะราบรื่นดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่น้องๆก็ยังดีด้วยที่น้องๆเขาก็พลังสุดพลังเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ไปแอบตามหลุมต่างๆก็คือหลุมนั้นมีของจริงทั้งหมดอะไรเงี้ยเขาก็ไปที่ต้องไปนั่งแอบไปนั่งอะไรกันไปเล่นเล่นในป่าช้าจริงๆเลยที่มี
ถ่ายเด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คือ
รู้ไหมเด็กๆรู้ไหม
รู้ครับ
รู้วันนี้
รู้นานแล้วครับรู้นานแล้ว
ก็ต้องว่าทั้งสี่เรื่องมันมีจุดเชื่อมกันยังไงคะพี่ไหม
อ๋อแต่ละเรื่องก็คือเป็นแต่ละ character ไปเลยใช่ครับ ทุกอย่างคือแต่ละคนก็จะมี character ของตัวเองเนี่ยเพราะว่าอรรถรสที่จะได้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายให้ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ห้ามพลาดยังไงขายของเต็มที่
เข้าฉายเมื่อไหร่
เข้าฉาย
ก็
งั้นผมพูดเองงั้นผมพูดเอง
พยายามเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลย เอาหน่อยฝากหน่อย
ไม่ผ่านแล้ว
ไม่ผ่าน
ผมเหงื่อแตก แล้วผมยังไงก็ต้องขอฝากเรื่อง4ป่าช้าด้วยนะครับผมก็สามารถรับชมได้โรงภาพยนตร์นะครับวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับผมซึ่งใกล้มากๆแล้วก็อยากฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับบอกเลยว่า 4 เรื่อง ครบทุกอรรถรสแน่นอนครับผมตื่นเต้น แอคชั่นตลกหลอน
ครบ
มีครบทุกรสชาติจริงๆครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
ขอฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับดูกันเยอะๆนะครับ
อินเสิร์ตนะคะ
ตัวแสบนะตอนนี้พี่ขวัญ
พี่ขวัญ
พี่ขวัญ